สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊หมูมาแจกสูตรต้มจืดมะระยัดไส้ เมนูอาหารที่ทำทานได้แบบง่ายๆ สดน้ำซุปร้อนๆคล่องคอมากเลยค่ะมะระก็ยัดไส้มาแบบแน่นๆ ปรุงรสมาแบบกลมกล่อม ถ้าพร้อมแล้วมาจดสูตรและดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบ เริ่มจากการเตรียมมะระนำมาตัดหัวตัดท้ายออกค่ะ จากนั้นหั่นให้เป็นท่อนขนาดความกว้างประมาณ 2 นิ้ว หั่นเรียบร้อยแล้วเราจะควานไส้ของมะระออกกันค่ะ เดียนใช้ปลายช้อนสั้นในการควาน ใครสะดวกแบบไหนก็จัดได้เลยนะคะ ควานทุกชิ้นให้เรียบร้อยแล้วเดียนจะนำใส่ลงกะละมังค่ะ นำมาล้างด้วยเกลือ 3 ช้อนโต๊ะ เดียนจะนำเกลือมาถูให้ทั่วมะระเลยนะคะ การใช้เกลือก็เพื่อลดความขมของมะระลงนั่นเองค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่า แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดเลยค่ะ เดียนจะเลือกมะระที่มีผลสีเขียว ผิวตึงแล้วก็ใสค่ะ เพราะจะไม่ค่อยขม ล้างเรียบร้อยแล้วนำไปพักไว้ก่อนนะ จากนั้นมาทำไส้สำหรับยัดมะระกันค่ะ เริ่มจากหมูสับครึ่งกิโล ปรุงรสด้วย3เกลอ4ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 2 ช้อนชา ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม 2 ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่ถุงมือเพื่อความสะอาดแล้วก็รวดเร็วค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วตามด้วยวุ้นเส้น 50 กรัม คลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้วก็พร้อมยัดไส้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะค่อยๆยัดไส้หมูที่เราหมักไว้ใส่ลงในมะระที่เราเตรียมไว้ค่ะ ทำจนหมดได้เลยนะคะทุกคน เรียบร้อยแล้วก็พร้อมลงมือทำต้มจืดมะระยัดไส้แล้วค่ะ ตั้งหม้อตามด้วยน้ำเปล่า เปิดเตาใช้ไฟกลาง น้ำเดือดแล้วตามด้วยซุปก้อน 1 ก้อนค่ะ กระเทียม รากผักชี จากนั้นปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ พริกไทย 1 ช้อนโต๊ะ เกลือ 1 ช้อนชาตามด้วยเห็ดหอมค่ะ เดียนแช่น้ำแล้วนะ แล้วก็มะระที่เรายัดไส้ไว้ค่ะ นำลงไปต้มแบบยั่วๆได้เลยแม่ ระหว่างต้มช้อนฟองเพื่อให้น้ำซุปของเราใสนะคะ ขั้นตอนนี้ใช้ระยะเวลาประมาณ 20-30 นาทีค่ะ ก่อนจะเสิร์ฟเดียนจะเพิ่มความปังด้วยเก๋ากี้ 2 ช้อนโต๊ะ ต้นหอม ผักชี อันนี้ตามชอบได้เลยนะคะ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ตักใส่ถ้วยพร้อมทานแบบปังไม่ไหว โอ้โห หอมมากเลยค่ะ น้ำซุปดีไม่ไหวแม่ เมนูต้มจืดมะระสูตรนี้อร่อยนัวกลมกล่อมมากเลยค่ะ มะระก็นุ่มไส้รสชาติละมุนมากเวอร์ จดสูตรแล้วเอาไปทำขายได้เลยนะคะ ปังมาก เดียนขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะทุกคน หิวไม่ไหวแล้วอ่ะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ